คนลองได้นี่ก็ลองได้
พอนายผมไม่ให้ปฏิบัติเนาะผมก็ต้องทำตาม
ก็ทำตามเหมือนกันพวกมึงเนี่ยทุกคนเนี่ย สั่งห้ามนะ คนไทยมาห้ามยุ่ง
ผมไม่ได้สั่งห้ามผมทำตามบัญชาผมที่ให้เขาส่งมา
ก็ผมก็สั่งให้ลูกน้องผมเหมือนกันเนี่ย
แต่ผมไม่ทำผมก็ผิดเนาะ
ไทยมาก็ห้ามนะ มันเอาจอมอให้มันเอาเมนที่เรื่องมันสำรองช่วยทั้งออก បាញ់គ្នាបាញ់ កុំខ្លាច
เนี่ย
โอ
ไอ้ที่พูดภาษากัมพูชาท่อนท้ายนั่นแหละ
้ เออ
มันมีคนไปแปล
ครับ
เขาก็แปลว่าถ้าคนไทยมาผมยิง
โอ้นี่หนักนะถึงขั้นจะบอกจะยิงเลยเหรอ
เนี่ยฮะ มันเป็นประเด็นร้อนมากครับ
อืม
ล่าสุดแม่ทัพภาคที่2นะครับท่านพลโทบุญสินพาดกลางยืนยันว่าพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมอยู่ในดินแดนของไทย
อืม
แต่มันมีพื้นที่คาบเกี่ยวกับพื้นที่ที่ยังปักปันไม่แล้วเสร็จ และฝ่ายไทยก็อนุโลมให้ชาวกัมพูชาขึ้นมาสักการะบูชาได้แต่ต้องไม่แสดงออกสัญลักษณ์ใดๆการที่ทหารกัมพูชาขึ้นมาร้องเพลงชาติทำไม่ได้แน่นอนฝ่ายไทยจึงเข้าไปตักเตือนท้วงติงไม่เช่นนั้นอนาคตเดี๋ยวจะเกิดปัญหาหากนำภาพและคลิปไปกล่าวอ้างว่าเห็นไหมเรายังมาร้องเพลงชาติกัมพูชาตรงนี้ได้เลยแสดงว่านี่มันที่ของเรา
อ๋อ
ก็บอกเราก็ต้องไปห้าม
อ่า
เพราะเดี๋ยวเขาจะมาอ้างว่าเห็นไหมเราไปร้องเขากัมพูชาร้องคนไทยทหารไทยไม่เห็นว่า
ครับ
ก็ต้องว่าให้เขาเห็นนะครับนอกจากนี้ยังได้พูดคุยกับผู้บังคับบัญชาฝั่งกัมพูชาตามช่องทางคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC ไทยกัมพูชาขณะนี้สามารถคลี่คลายแล้วสถานการณ์คลี่คลายแล้วกองกำลังสุรนารีทำหนังสือประท้วงเหตุการณ์ดังกล่าวไปแล้วว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเพราะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและผิดตามข้อตก